สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีได้ป่าสายรุ้งใน ในเอ่อ Terraria นะครับ แบบ Android ด้วยครับ อย่างแรก สร้างเซิร์ฟ เอ่อ เขียนม่วงนะครับ วิธีได้ป่าสายรุ้งก็ไปฆ่าบอสหนึ่งตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าบอสหันตานะครับ ฆ่าแล้วมันจะมีห้องห้องหนึ่งที่เราฆ่า จากนั้นไปเก็บของจะได้ของเยอะๆนะครับ ที่ผมเป็นตัวอย่างนั้นก็เพราะว่าฆ่าบอสนี่นะครับ ตอนแรกผมก็กากากอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมฆ่ากากอยอยู่ดีก็ได้ แบบกากอยที่ในนรกมันเป็นตัวกำคนนะครับ ถือคนไว้อะ เราได้คนมาเราก็เออเสกก็ว่าอะไรโอ้มาหลายตามาก ตอนแรกก็ฆ่าไม่ได้นะ แล้วก็ไปสร้างกระปุกเลือดที่เพิ่มเยอะๆ สร้างแล้วเออใช้ดาบมืดฟันฟันฟัน จากนั้นก็ตายได้ของมาเยอะได้สว่านด้วยครับ แต่บางครั้งมันอ่านไม่ได้ มันชอบดับของเป็นแบบเอิ่มที่ใส่ที่ให้ใส่สกินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มันอยู่ในนรก แล้วก็ขุดไปเลย <coughs> รอสักครู่นะเอ๊ะ หาถ้ำแล้วค่อยขุดดีกว่าไหม มันกระตุกนิดหน่อยนะครับ นี่ไงถ้ำเฮ้ยสลามเฮ้ยสลามโอ้ยกระตุก เวลาผมถ่ายวิดีโอก็อย่างนี้ครับ ลงไปเลยลงไปเลยอ้าวทางตัน เร็วฉันต้องการลงไปอ้าวอุ๊ยขุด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 เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยอย่าช้าอย่าช้าเอ้ยอย่าเหยียบนั่นไงไม่เจอไม่เจอวิมินิขอเอามินิก่อนนะครับ เอาไว้ฝึกซ้อมครับ